เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับกับ Max Level หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะก็จะเป็นการอธิบายแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นประจำเดือนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยร้านสเตราโกพัทนะครับแล้วก็ใครเนี่ยพี่อยากจะทำการปล่อยบอท auto ดันทั้งวันนะครับพลาดไม่ได้นะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมจำลองข่าวนะครับหรือว่าในส่วนของ ยู จี โฟร์ นั่นเองนะครับอ่ะโอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับอ่ะในส่วนของการอัปเดต patch Max Level หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับก็บอกได้เลยว่ามีอะไรใหม่เยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผนที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับก็ใครที่จะมาฟงมาฟาร์มก็ลองมาฟาร์มที่นี่ได้นะครับบรรยากาศก็บอกได้เลยนะครับว่าเขียวขจีนะครับสวยงามมากๆนะครับใครที่จะเป็นสายแบบสายโปงสายป่าก็ลองมาฟาร์มในนี้ได้นะครับบอกได้เลยว่าคือมันสบายหูสบายตามากๆนะครับแล้วก็ monster ที่นี่ก็มีความโหดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของ shop นะครับ dungeon เนี่ยตรงนี้ผมเห็นว่าในส่วนของกุญแจเขียวนะครับหายไปแล้วนะครับจะเป็นกุญแจพวกนี้มาแทนนะครับ Max Key Chaos แทนนะครับก็มีแต่ละ level up เข้ามานะครับประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์กันหน่อยละกันนะครับสำหรับการอัปเดตเบื้องต้นกับการอธิบายคร่าวๆสำหรับ Notepad Max Level หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะครับไปดูกันเลยโอเคนะครับสำหรับในส่วนของการประกาศ Notepad ก็มีในส่วนของ Max Level หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับในส่วนของ dungeon ใหม่นะครับแล้วก็แผนที่ใหม่และรวมไปถึงในส่วนของนี่เลยนะครับ Cabal Bake นั่นเองนะครับก็เป็นในส่วนของการแลกรางวัลนั่นเองนะครับสำหรับที่เราทำการเก็บสะสมมาทั้งหมด patch ถึงสอง patch นั่นเองในส่วนของ patch อัปเดตนะครับก็จะเป็นในส่วนของ dungeon หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็มีในส่วนของนี่เลยนะครับเน็กที่สามารถแลก Chaos Converter ได้เพราะฉะนั้นก็ถึงฤดูกาลแล้วนะครับสำหรับการตีบวกประดับนั่นเองเราสามารถทำการแลกเน็กได้นั่นเองนะครับนี่เลยนะครับหน้าตา dungeon ประมาณนี้แล้วก็จะเป็นบอส dungeon นะครับและในส่วนของอัปเดต New Map นะครับก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของ map ที่ผมพาไปดูเมื่อต้นคลิปนั่นเองนะครับในส่วนของ In Game Event นะครับจะได้รับโบนัสคูณ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกิจกรรมคูณยกเซิร์ฟประจำเดือนตุลานั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับตัวอย่างเช่นนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะเพื่อนๆคนไหนที่มีพรีเมียมนะก็จะได้รับ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นผู้เล่นธรรมดาจะได้รับทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของกิจกรรม Mission to the Moon Season สอง ด้วยนะครับและยังมีในส่วนของกิจกรรมลอยกระทงต่างๆนะครับและรวมไปถึงนี่เลยนะครับ Chaos Court นะครับ Chaos Core นะครับแลกประดับสุ่มประดับสุดพิเศษมากมายนะครับใครที่อยากรู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนี่เลยนะครับสำหรับในส่วนของหน้ากิจกรรมนะครับเราสามารถที่จะทำการแลก Accessory Random Box นะครับใช้ Chaos ทั้งหมด ห้าสิบ กับเงิน ห้า ล้าน เอ แอล แซด นะครับในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยประดับแบบนี้เลยนะครับก็จะทำให้เราทำการตีบวกประดับได้ ถี่ยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประดับเนี่ยก็จะมีให้เราซื้อมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ Arcana of Chaos นะครับสามารถแลกเปลี่ยนได้ทั้งหมดนะครับในกล่องนี้ก็ลองมาเล่นกิจกรรมนี้ดูนะครับสำหรับกิจกรรม Chaos Call นั่นเองนะครับแลกประดับนะครับส่วนถัดมานะครับ Cabal Break Season หนึ่งนะครับก็เป็นการสะสมไอเทมเพื่อแลกรางวัลใหญ่นะครับแต่ผมมองว่าของรางวัลนะครับมันค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ การแลกเนี่ยจำนวนที่มันเยอะมากนะครับ ก็ใครที่จะแลกก็ลองคิดดูดีๆนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยทำการบอททั้งวันเนาะก็มีเก็บสะสมแค่ สามพัน กว่าเอง เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับผมคิดว่ามันน่าจะเยอะไปหน่อยตัวถัดมานะครับ web shop เนาะก็มีในส่วนของแพ็กเกจใหม่เข้ามานะครับราคา สามร้อย บาท ได้รับพรีเมียมต่างๆ ทั้งหมด เจ็ด วันเลยถือว่าคุ้มมากๆ Dev Note นะครับมีการส่งมอบฉายาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเพิ่มรางวัล เอ แอล แซด Cabal Break หลังจากจบ dungeon นั่นเองนะครับก็จะเป็น dungeon ใหม่แล้วก็ในส่วนของ dungeon แมลง Awake นั่นเองนะครับมีการเพิ่มจำนวนด้วยนั่นเอง ได้รับในส่วนของเบรกห้าแล้วก็ สี่ อันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของรางวัลกิจกรรมนะครับข้อสามนะครับมีการเปิดให้แลกเปลี่ยนอัปเดต core แทน ผู้เล่นสามารถนำอัปเกรด core High เอ็ดนะครับยี่สิบ อัน และอัปเกรด core High สิบ อันไปแลกในส่วนของกุญแจได้นะครับกับ เอ็น พี ซี เมือง Body Eye ปกตินะครับแล้วก็ข้อสี่นะครับมีการประกาศลบไอเทมโค้ดเคนตะด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่ห้านี้นะอันนี้น่าสำคัญมากๆ แก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆใน Mission War นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดต Max Level หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับใครที่อยากจะมาดูรายละเอียดก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของการสรุป patch หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แบบเร็วๆนั่นเองนะพอใครอยากจะดูรายละเอียดก็ลองไปดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ได้นะครับเดี๋ยวผมขอไปเวลให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ก่อนแล้วกันนะครับวันนี้ผม nutserx นะฮะต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวไปฟาร์มป่ากันด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปเล่น Mission to the Moon อีกสักนิดหน่อยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไฟเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สเตราโกพัทรับเติมเกมมือถือราคาถูก รีวิวแน่น ระดับ ห้า ดาว ถูกกว่าการเติมเอง สะดวกปลอดภัยแน่นอน และที่สำคัญ บริษัทจดทะเบียนถูกต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้ามลืม บอกชื่อช่อง nutser X ด้วยนะครับ รับส่วนลดพิเศษฟรี สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย อยากเติมเกมต้อง สเตราโกพัท